โอเค สวัสดีทุกคนนะครับ เข้ามาแล้วนะฮะ ตอนนี้ครับผมจัดทัวร์นาเมนต์ MuTiS Channel Cup นะฮะ ซีซั่นที่สองนะครับ ก็รายชื่อทั้งหมดนะครับ สามสิบสอง ทีมนะฮะ ที่สมัครกันเข้ามานะฮะ เต็มอย่างรวดเร็วครับ ภายในเวลาไม่กี่นาทีนะฮะ ไม่กี่นาทีจริงๆฮะ <laughs> แล้วก็นี่ครับรายชื่อทั้งหมดนะครับที่ผม อ่า เอามาไล่เรียงกันนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ ก็จะมีทั้งหมด สามสิบสอง ทีมนะฮะ เรียงกันไปเลยครับตามนี้นะฮะ อ่ะ อันนี้ผมใส่ชื่อทุกคนเข้าไปหมดแล้วนะ แล้วเดี๋ยวผมจะ จะเข้าไปใน อ่า bracket นะครับ เพื่อที่จะมาดูนะครับว่าแต่ละคน อ่า เนี่ย อันนี้มันจะเป็นอันดับหนึ่ง ลำดับที่หนึ่งเจอกับ สามสิบสอง ลำดับที่ สิบหก เจอกับ สิบเจ็ด แปด เจอกับ ยี่สิบห้า ตรงนี้จะเป็นบอกคู่ครับว่ารอบ สามสิบสอง ทีม ตรงนี้คู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คู่ที่หนึ่ง คู่ที่สอง คู่ที่สาม อันนี้ยังไม่ใช่นะ อันนี้ผมยังไม่สลับนะครับ เดี๋ยวผมจะมากด partition ก่อนนะ โอเค แล้วผมจะ shuffle เลยนะ อันนี้คือการสุ่มนะครับ ไปครับ สุ่ม ฟึบ เอาแล้วครับ ทีนี้แล้วก็ไปสุ่มเรียบร้อยครับ ไปที่หน้า bracket ครับ อ่ะ เห็นกันไหม เห็นกันไหม เห็นกันใช่ไหม ผมไม่บังนะ โอเค แล้วผมจะเริ่ม สตาร์ททัวร์นาเมนต์ในนับบัด now ครับ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สตาร์ททัวร์นาเมนต์ครับ เริ่มฮะ โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับ นี่ครับ คู่แรกครับ เราจะไล่เรียงกันไปทั้ง สิบหก คู่นะฮะ นี่ฮะ พอเห็นกันไหม พอเห็นกันไหม ผมไม่บังใช่ป่ะ ผมไม่บังใช่ไหมฮะ อ่ะ ผมเลื่อนมาฝั่งนี้แล้วกันนะ เดี๋ยวผมเลื่อนตัวเองก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ผมเลื่อนมาฝั่งนี้แล้วกันนะ เพื่อที่จะได้ไม่บังหน้าจอนะครับ คู่แรกครับ คู่แรกครับ ก็จะเป็นคุณฟุกนะฮะ คุณฟุกเจอกับคุณพีครับ คุณฟุกกับคุณพีนะฮะ เจอกันนะครับ นี่ฮะ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ รายละเอียดต่างๆนะ เนี่ยฮะ กดคำว่าเครื่องหมาย อันนี้ครับ แล้วก็จะเข้าไปดูได้ว่า ไอ ดี เขาอะไร คุณฟุกกับคุณพีนะครับ แล้วถ้า รายงานสกอร์เดี๋ยวผมจะเป็นคนใส่เองนะ อืม ก็เริ่มเล่นกันได้เลยนะฮะ เริ่มเล่นกันได้เลยนะ คุณฟุกนะครับ เจอกับคุณพี คนที่สอง คู่ที่สองนะครับ อ่า ผมบอกกติกาเวลารายงานผลสกอร์ก่อนแล้วกันนะ รายงานผลสกอร์คือ บอกอันดับคู่นะ อันดับคู่จะอยู่ด้านหน้าเห็นไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า แล้วก็บอกอันดับคู่เสร็จปุ๊บ แล้วก็บอกว่า ทีมอะไรชนะทีมอะไร เช่น คุณฟุกชนะคุณพี ลำดับที่หนึ่ง คุณฟุกชนะคุณพี เท่าไหร่ สกอร์เท่าไหร่ อะไรแบบนี้ อืม ใส่ตามนี้นะ ใส่ตามนี้นะฮะ ใส่เป็นชื่อเฟซก็ได้ครับ แท็กชื่อเฟซก็ได้ฮะ ว่าลำดับที่หนึ่ง เฟซนี้ชนะเฟซนี้เท่าไหร่ อ่า แบบนี้ฮะ ใส่ข้าง ใส่ อ่า แล้วก็แคปรูปมานะฮะ แคปรูปมาแปะในคอมเมนต์นะฮะ แต่ไม่ใช่โพสต์นี้นะ เดี๋ยวผมจะโพสต์อีกโพสต์หนึ่งนะครับ จะเป็นอีกโพสต์หนึ่งนะ จะเป็นโพสต์ที่บอกว่ารายงานเริ่มแข่ง สามสิบสอง ทีม รายงานผลข้างใต้โพสต์นี้ อะไรแบบนี้ฮะ เดี๋ยวจะมีอีกโพสต์หนึ่งนะ ให้เพื่อนๆรายงานผลใต้โพสต์นั้นนะครับ โอเค อ่า มาดูกันต่อครับ คนที่สองครับ อ่า ผมเปิดเลยแล้วกันนะ เริ่มเล่นครับ In Process Match เลยฮะ คนที่สองครับ คุณณัฐนัยนะฮะ คุณต๊อบเจอกับคุณโจ้นะฮะ เจ พี ยี่สิบเอ็ด นะครับ นี่ครับ คู่ที่สอง คู่ที่สามครับ คุณธนพงศ์หรือคุณก๊อฟ ที เค เอ็ม จี แชมป์เก่าของเรานะฮะ มาจากขับของ Project King นะครับ ก็เจอกับคุณธนวัฒน์นะฮะ คุณต้อมนะฮะ โอ้โห คุณต้อมเจอแชมป์เก่าแล้วฮะ นัดแรกครับ โอเคครับ โอ้โห แล้วคิวต่อไป โอ้โห ลำดับที่สี่ฮะ เป็นคุณมังนะครับ คุณมัง JR นะฮะ จะพบกับคุณพีรพัฒน์นะครับ หรือคุณดีมนั่นเองนะฮะ โอเค คู่นี้ก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวนะ โอ้โห คุณดีมก็เก่งครับ คุณมังก็เก่งครับ แล้วคู่ต่อไปครับ คู่ที่ห้านะฮะ เป็นคุณละครนะครับ เจอกับน้องนายนะฮะ โอเค คู่ที่ห้านะครับ ผมเริ่มรันแล้วนะ ก็คือสามารถแข่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไม่ต้อง อ่า เดี๋ยวผลนะครับ ค่อยมารายงานทีหลังก็ได้นะ ผมให้เวลาถึงตอนเที่ยงคืนวันเสาร์นะครับ คู่ที่หกครับ คู่ที่หกนะ น้องธนดลนะครับ น้องขามนะฮะ เจอน้องตะวันนะครับ น้องเด่นชัยนะฮะ คู่ที่เจ็ดครับ คุณวัฒนาบุญเรืองนะฮะ หรือคุณปอนะครับ เจอกับคุณเวฟนะฮะ คุณเวฟ โอเค ไปครับ คู่ที่แปดนะฮะ คู่ที่แปด คุณมิกครับ เจอกับผมนะฮะ MuTiS Channel นะฮะ โอ้โห เอาเลยครับ คุณมิกครับ คุณมิก อ่อน อ่อนให้ผมด้วยนะ อ่อนให้ผมด้วยนะ <laughs> แล้วถ้าเข้ารอบไปนี่ผมเจอใครบ้างวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ตึ๊ดตึ๊ด ถ้าชนะไป เจอคู่นี้ระหว่างคุณปอกับคุณเวฟนะฮะ เข้าไปอีก เจอน้องนาย น้องนายใช่ไหม โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ <laughs> เอารอบแรกให้ผ่านก่อนนะ เอารอบแรกให้ผ่านก่อน อย่าเพิ่งดูรอบอื่น โอเค คู่ที่เก้าครับ คู่ต่อไปครับ คุณวิวัฒน์ครับ คุณแทนนะฮะ เจอกับคุณฟี่ โอ้โห <laughs> อะไรครับเนี่ย <laughs> คุณแทนเจอกับคุณฟี่ครับ คู่แรกเลย อุ้ย เอาแล้ว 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 <laughs> ใครก็ได้ไปบอกคุณฟี่หน่อยฮะ ไปบอกคุณฟี่หน่อยครับ ตอนนี้คุณแทนนะฮะ เจอกับคุณฟี่นะฮะ คู่ต่อไปครับ คุณมิ้นท์นะฮะ คู่ที่สิบ คุณมิ้นท์ครับ คุณมิ้นท์ก็เก่งครับ เป็น อ่า รองชนะเลิศ Mutis Channel Cup ซีซั่นที่แล้วนะฮะ คุณมิ้นท์เจอกับคุณแทน เจษฎากรนะครับ อ่า คู่ต่อไปครับ คู่ที่สิบเอ็ดนะครับ น้องนัทนะฮะ น้องนัท อ่า จากขับของคุณมัง JR นะครับ นั่นก็คือขับซามูไรนั่นเองนะฮะ เจอกับคุณเบิร์ดนะครับ คู่ที่สิบสองนะฮะ คุณเฉลิมชัยนะ มาวินนะครับ เจอกับน้องภูฟ้านะฮะ คู่ที่สิบสาม คุณเอสโซนะครับ เจอกับน้องเอิร์ธนะครับ รันครับรัน โอเค คู่ที่ สิบสี่ ครับ เจแปนไงครับ เจอกับทักครับ เอาแล้ว ทักกี้ฮะ ทักกี้ <laughs> คู่ที่ สิบห้า ครับ โอ้โห คู่นี้ ผมบอกเลย แชมป์อยู่ไหนไม่ได้นอกจากน้องอ๋อมฮะ <laughs> โอเคครับ คู่ที่ สิบห้า ครับ น้องอ๋อมมาเจอกับคุณภูรินัทนะครับ คุณแอมนะฮะ คู่สุดท้ายของ Mutis Channel ครับ ซีซั่นที่สองนะครับ ก็คือคุณอาทิตย์นะฮะ หรือคุณหนุ่มนะฮะ เจอกับคุณเดฟนะครับ คุณอาทิตย์กับคุณเดฟนะฮะ คู่สุดท้ายครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูตารางกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะฮะ โอเค นี่ครับ นี่ฮะ ตารางคะแนนนะครับ ตาราง เอ้ย ไม่ใช่ตารางคะแนน เขาเรียกตารางการแข่งขันครับ ตารางการแข่งขันนะ นี่ครับ อ่า ผมจะเขียนไว้อยู่แล้วนะว่ารอบ สามสิบสอง ทีมเล่นวันเสาร์ที่ เสาร์ที่ สามสิบ มกรานะครับ จะแข่งนัดเดียวนะ แข่งนัดเดียวเท่านั้นนะครับ ส่งผลรายงานผลก่อนเที่ยงคืนของวันเสาร์นะฮะ ส่วนรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับ ก็จะแข่งในวันอาทิตย์นะฮะ จะแข่งในวันอาทิตย์นะ แข่งนัดเดียวเหมือนกันนะครับ อย่าลืมตั้ง อ่า ตั้งจุดโทษด้วยนะทุกคน เล่น แปด นาทีนะ เล่น แปด นาทีนะ แล้วตั้งจุดโทษนะครับ โอเคครับ ต่อไปครับ นัดที่ แปด ครับ นัดที่ แปด จะเป็น อ่า รอบ แปด ทีมสุดท้ายนะครับ จะเจอกันวันที่ หนึ่ง ก็คือวันจันทร์นะฮะ จะแข่ง สองในสาม นัดนะครับ อันนี้ไม่ใช่แข่งนัดเดียวแล้วนะ อันนี้จะเป็นแข่ง สองในสาม นัดนะครับ อ่า สองในสาม นัดนะ เอาชนะได้ สองในสาม นะครับ อ่า ต่อไปครับ วันที่ สอง กุมภาพันธ์ครับ จะเป็นรอบรองชนะเลิศนะครับ ก็จะแข่ง สองในสาม นัดเหมือนกัน นัดรองชนะเลิศผมขอนะครับ ให้ ให้ ให้ทุกคนนะฮะ อ่า อัดคลิปนะครับ อัดคลิปการแข่งขันนะครับ ถ้าเป็นไปได้นะ ส่วนคู่อื่นๆนะครับ ไอ้รอบ สามสิบสอง ทีมนะฮะ ใครอยากอัดคลิปนะครับ สามารถอัดคลิปแล้วส่งมาให้ผมได้นะ ผมจะเอามาลง YouTube นะครับ ไม่ก็มาลงช่อง Channel ใน ใน Facebook นะฮะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกอีกทีนะฮะ ส่วนรอบชิงชนะเลิศครับ อยู่ในวันที่พุธที่ สาม กุมภาพันธ์ครับ เป็นการเล่นแบบมาราธอนฮะ แล้วก็แข่ง สองในสาม นัดนะครับ เอาชนะให้ได้นะฮะ ตามนั้นครับ ตามนั้นฮะ โอเคนะ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมตั้งเป็น แปด นาทีนะ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ตั้งจุดโทษด้วยนะ ไม่มีเล่นนัดที่สอง นัดที่สาม นะครับ ก็มีแต่ มีแต่แข่งนัดเดียวแล้วจุดโทษนะ ตั้ง แปด นาที เท่านี้ครับ เท่านี้ฮะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะ ใครดูไม่ทันนะครับ ไล่ดูย้อนหลังได้นะฮะ ดูคลิปย้อนหลังได้อีกทีนะฮะ โอเคครับ เจอกันสู้ๆครับทุกคน ขอให้ชัยชนะเป็นของทุกคนนะฮะ แล้วเราจะลุ้นแชมป์ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ Mutis Channel Mutis Channel ซีซั่นที่สอง เริ่มได้ ลุย โอเค <laughs>